คลิปนี้เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความเหงาของตัวเอง ผมจึงทำการเอานานะและตัวของผมนั้นใส่ลงไปในตัวละครในเกม โดยเอานานะใส่ลงไปในน้องเวราและเอาตัวผมใส่ลงไปในน้องมาธาคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่แสดงความเหงาให้ทุกคนเห็นเฉยๆ บอกเลยว่าเหงาสุดๆ คลิปหน้าเราจะเป็นการรีวิว skin ฟิโอนาระดับ S กับเครื่องประดับ ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิป แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเอ้ย ปวดขี้ว่ะ
ตัวสู้ๆนะ ตัวรู้สึกยังไงตอนที่อยู่ในร่างของมาธาหรอ
รู้สึกว่าขยับร่างกายได้ง่ายขึ้นนะ โดยปกติแล้วจะมีกล้ามนะ อันนี้ไม่ค่อยมีกล้ามสักเท่าไหร่ เลยขยับร่างกายได้ง่ายขึ้นเยอะเลยละ
แหละกล้ามขายมันนะสิ
เฮ้ย นักโทษลงหลุมได้ โอ้โห แม่งโคตรกิง
ว้าว เขาต้องจุกแบบนักโทษแล้วล่ะ
ดูนี่สิ161 วิเลยเหรอ โหดเกิน
แล้วไงเอาเขามาลงแทนเนี่ย
ก็ทีมมันมี forward แล้วจะให้ไปยังไงเรา เดี๋ยวตาหน้าไปเป็นเพื่อนละกัน
แต่ก็อยากให้ตัวไปแบบแฟนน่ะ
ใครพากเสียงแมววะนะ
ตัวถ้าเขาโดนตีก็คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกเนาะ
ไม่รู้และอดทนเอา
เอาแล้วแกเมื่อกี้ตัวเจ็บไหมอะ
ขอโทษนะ ตามเมื่อกี้ไม่ได้โดนตีสักครั้ง เฮ้ยพัดลมขี่หัวตะกแตน
อะไรของเขาอะ ตัวเขากลัวเขา เขากลัวมันปล่อยไดโนเสาร์มากัดเขาอะ
ไดโนเสาร์แมวอ่ะเก่งมาก เก่งมาก
แหมชมขนาดนี้ต้องให้รางวัลเขาแล้วมั้ง
รางวัลน่ะมีแน่ ซัมปริชหันทุกวันนี้คงจะติดเชื้อจากการถูกมาแล้วละมั้งเนี่ย
ตัวเมื่อวานตัวคุยกับใครเหรอ
หมายความว่าอะไรคุยกับใคร
ฟังนะมันไม่ใช่ไดโนเสาร์หรอกนะมันเป็นขี้เกียจต่างหากล่ะ
เนี่ยตัวคุยกับใคร
เปล่าสักหน่อย
มันเป็นขี้เกียจโว้ย
ตัวบอกเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยตัวคุยกับใคร
เพิ่งเคยเห็นเธองอแงนะเนี่ย น่ารักจังเลย
ตัวตอบคำถามเขา
คุยกับพี่สาวโว้ย
แล้วทำไมต้องพิมพ์ว่าแอบนาหน้าออกไปล่ะ
พี่สาวคนนี้เป็นพี่สาวที่น่ารักมาก เขาขอให้ไปช่วยขนของตอน5 ทุ่มมันก็ดึกแล้ว ก็ไม่ได้อยากให้เธอเป็นห่วง ก็เลยว่าจะแอบออกไป แล้วเธอล่ะนะแอบเข้าไปเอามือถือฉันตอนไหนฮะ
ตัวเขาไม่รู้
จัดการมันซะ
จัดไปลูกพี่ขี้เกียจ
นานะก่อนมาลงแรงนี่กินข้าวหรือยังฮะ
ไม่อะเขาไม่หิวตัวดูเขาในร่างน้ำหอมสีน่ารักไหม
ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยนะ ไม่น่ารัก ไม่ โยการถูก
ซัมปริช
กล้ามาจับนานะของฉันเนี่ยอยากโดนหักเงินเดือนใช่ไหมเซมตรุยไปเฮ้ย
ตัว
โคตรเจ็บ เฮ้ยปรึมแม้ save ชีวิตนานะได้รู้สึกหล่อจังเลยนะ ใครมันจุดเครื่องอย่าให้รู้นะ
ว้าเจอน้ำสเปกเตอร์ล่ะ
จุกอย่าให้เสียหน้าละกัน
เขาจะทำให้เต็มที่ละกัน
แหมดวงดีจังเลยนะมีนักสเปกเตอร์มาแบกตานี้
ตัวเขาได้จึงหมายเลข
<laughs> สู้ๆนะแม่สาวน้อย
เสียงหล่อมาก
<coughs> นานะ
เขามาเกชาคนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ยังจะมาเปลี่ยนเรื่องอีก
3 บวก 2นี่เท่าไหร่
ได้เท่าขา
ตลก
แล้วมันผิดตรงไหนเนี่ย
โอเคหมดไม่ได้จะพากอะไรละ ไม่จะพากอะไรไม่จะหาคำพูดอะไรมาพากแล้วนะครับก็นะแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกโชคดีมากเลยนะที่แบบได้เจอกับนับสเปกเตอร์นะก็ รู้สึกบุญๆเหลือเกินนะ <laughs> ดีนะที่ตานี้ไม่ล้มไวนะโห และหลังที่จากเขาไล่ผมไม่ได้เขาก็ได้ทำการ teleport หนีผมไปหาคุณลูก้าของเรานะครับนะบอกเลยนะครับว่าเกชาตัวนี้ไม่คมนะผีเสื้อไม่คมต้องเอาผีเสื้อไปรับใหม่นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับนะคลิปนี้เกิดขึ้นมาได้เพราะความเหงาของตัวเองนะเหงาแบบโคตรเหงาอ่ะมีนานะในจินตนาการไม่พอนะครับยังเอามาใส่ตัวละครในเกมโอ้โหโคตรเทพเลยคนเรา นี่ทุกคนดูผมได้ถอดรหัสกับนับสเปกเตอร์ มันน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย อันที่จริงผมก็เลยเป็น gameplay นะแบบเล่นไปด้วยพูดไปด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ที่เอามาพากใหม่เพราะว่าไมค์มันช็อตเนี่ยตอนนี้ก็ช็อตเนี่ยตอนนี้แต่มันไม่ช็อตเท่าตอนเล่นมันเป็นอะไรไม่รู้มันชอบช็อตมันเป็นอะไร แล้วก็เช่นเดิมเขาก็ไล่ผมไม่ได้แต่ช็อตเนี่ยโคตรแบบโคตรดวงดีเลยอะคือมันตีไม่โดนเลยไม่รู้เป็นไปได้ยังไงแต่ก็ดวงดีจริงนะครับนะ ถึงกลับเป็นระดับนับแล้วนะครับนะเขาต้องออกหลุมได้อย่างแน่นอน นะเจอนับเท่ากับออก4โอ้โหโคตรเท่
นานะน่ะไม่มีอยู่จริงหรอกนะ